ธนาคารกสิกรไทยตั้งใจระดมศักยภาพที่มีเพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกันค่ะ ธนาคารช่วยเหลือลูกค้าอย่างเต็มที่เน้นเพิ่มสภาพคล่องเพื่อประคับประคองธุรกิจและรักษาการจ้างงานให้ได้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและล่าสุดมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 2 เดือนเพื่อช่วยลูกค้าที่ต้องปิดกิจการ และยังได้ออกโครงการเพิ่มเติมเงินกู้สู้ไปด้วยกันเพื่อช่วยเหลือเร่งด่วนให้กับร้านอาหารและธุรกิจขนาดเล็กที่ขาดแคลนเงินทุนหรือขาดสภาพคล่อง นอกจากนี้ธนาคารได้สนับสนุนเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆรวมถึงการพัฒนาแอปที่เรียกว่าจุฬาแคร์ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ป่วยในการรับยาซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิดอีกภารกิจที่สำคัญคือการจัดศูนย์บริการวัคซีนร่วมกับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพให้ชุมชนได้รับวัคซีนที่สะดวกและรวดเร็วเร่งการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่พลังความร่วมมือของทุกคนจากทุกองค์กรจะเป็นแรงสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทย ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอีกครั้งค่ะ